สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาสูบปลาต่อค่ะ จากที่เหมาสระไว้นะคะ เมื่อวานสูบไปบวกหนึ่งแล้ว ขายไปแล้วค่ะ ขายเบิดแล้ว โล 120 นะคะ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะ ว่าสิมีปลาหลายบ่ ปลามีสี่สระค่ะพี่น้อง เหมา 6,500 ถึงหรือแพงราคานี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันค่ะ มื้อคืนจับมื้อคืนนี่ค่ะ ทางพุ้น สระหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสระ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสระ สระลูกนี้ลึกสุด อันนี้มันก็บ่เชิงสระหรอกค่ะ คล้ายว่ามันเป็นบวกนะ หนึ่ง มานี่ หญ้าหลายพี่น้อง นี่มื้อคืนก็จับตัวนี้แหละค่ะ ได้หลาย ได้หลายอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ แหมพี่น้อง รุ่นละโลแหม มีแต่ปลาค่อรุ่นละโล แล้วมีแต่ตัวอ้วน ปล่อยน้ำไปแล้ว จะจับเบิดบ่เบิดเด้อ วันนี้มาเก็บหอยเชอรี่ หลายคักนี่ สระ พู้น มื้อเช้าสูบลูกนั่นค่ะ บ่ได้มาค่ะ มาบ่ทัน เพราะว่าไปพาบักเขตไปไถนา หนึ่ง สอง สาม สระสี่ห้าลูกเนี่ยค่ะ เหมาคน 6,500 ถูกหรือแพง จะสิมาเบิ่งว่าปลาจวดจาดบ่ สูบสองเครื่องเนี่ยค่ะนี่ อันเนี้ยปลาหลาย อันเนี้ยเป็นตาหลายเนี่ยปลา น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เนี่ย แต่ว่าขี้ตมหลายแฮง ขี้เลนหลาย ขี้ตมเลิกค่ะ
จับได้
มาลุ้นกันว่าสิมีตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่ได้จับแล้วเด้
มื้อเช้าบ่อนั่นน่ะ พ่อใหญ่จับได้ตัวละ 2 โลแม่นบ่ แม่ใหญ่ว่าเอาไปขายแล้ว โล 120 บาท มาลุ้นกันค่ะว่า มันสิได้เท่าใด เหมา 6,000 นี่ สระสี่ลูกนะคะ
ไงขึ้นมา
เค เริ่มละ เริ่มละ คือบ่มีโตใหญ่บ่อนบัวโบบะเนี่ยวะ
โต ไปไปเลย จับมันนี่
อย่าลงไป ขี้ตมมันเลิก นี่ปลามันสิมาหาเฮาเลย เพราะว่าน้ำมันไหลอยู่หม่องนี้ น้ำสระเทิงมันหัวลงมา มันมีท่อ ท่อปิดบ่อยู่
ที่บ้านเดี๋ยว
ไปจับบ่าแม่ มันขึ้นมาแล้วนั่น บักแดน บักแดน ได้บ่น้อบักแดน ขี้ตมมันลึกนำ ได้เสย บักแดน ได้ปลาตัวใหญ่ สุดยอด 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 ปลาดุกได้หั่นนะ ปลาดุก เขต มันบ่คือปลาดุกเลี้ยงได้เขต มึงฮ้องไห้สามมื้อบ่เซาได้นั่นเขต มันบ่แม่นปลาดุกเลี้ยงได้ที่มึงสิจับได้อะ อ้วนบ่พี่น้องปลาดุก ปลาดุกหลายค่ะ นี่ขึ้นมานี่ มันสิวืนขึ้นมาหาน้ำนะ แต่ว่าบ่อนี้มีแต่ปลาดุกเลยนี่ แล้วปลาแดนได้ตัวใหญ่บ่ ออกมาถือดีๆ เอาไปปล่อยลงสระคืนนี่
ปล่อยหยัง ปล่อยสระเข้า ไหนวะ
ไหนวะ ปลาดุกปลาดุก
มึงสิไปสระยังมึงสิไปสระแล้วมึงสิละ
ปลาซิวแต่บุกย่างหลายอยู่ดอก
หมูตัวบักใหญ่
นี่ปลาสะนี่ค่ะ
เอาใส่ตะแกรง ตีล่าง
ได้เวลาล้างปลา
หลุดลงไปน้ำนั่นเด้อมึง ตะคอใหญ่นั่น
หาได้ใดทุกบ่ได้ได้ใดที่จะไปเก็บ หาใด
<laughs>
แล้วได้ใด
น้ำลายน้ำ
เอาไว้ออกมาล้างแล้วออกมาล้าง
มาล้างเครื่องล้างนี่เก่งตัก
เอาใส่เคงแดน
แล้ว
เก่งตักน้ำใส่ เราร้อนไปเลย
อันนี้จะเป็น
เอาใส่ถัง
2 โลเนาะ
นี่คือหรอแดง อันนี้
ไงได้ไม่ใช่คนนี้มันไม่แยง
ใหญ่สุดเลยแดง
นี่คนนี้คนกว่า
แต่ประตูสีห้องจับได้นี่แดงเป็นคนจับได้ได้เลย พอไง ตัวมึงด้วยมันกระจากอันนี้
คือบ่เอาปลาดุกมาแยกต่างหากปลาคอต่างหาก
ไป
มันเท่าปลาอย่างนั้น
คอ
ก็ต้องเอาปลาดุกถังหนึงปลาคอถังหนึงไหมเนาะ มันรวมกันมันบาทเลยนี่
ซิดกัน เออตายไปเลย
ปลาสลิด
นี่ไม่ได้ใส่ใส่ลูก
เอารวมกันบ่นี่
ฮะ
เอาตัวใหญ่รวมกันบ่
ตัวใหญ่เอา ใส่ตั้งครึ่งน้ำมูมัน
แล้วก็เอาใส่ปลาดุกกับปลาคอหน่อย
ตัวเดียวใส่ปลาดุก
เสร็จแล้วค่ะสะเมื่อกี้ อันนี้ก็ตั้งสูบอีกสาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้ง หนาวละพากันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าละ มามื้อก็เอาเสื้อผ้ามานำ มือว่ามันหนาวบ่
เสื้อผ้ามันว่ามูคุณ
คือแน่ดิ
มีอยู่เสื้อผ้า ถาก่อนว่าสันแจเคน้ำใหม่เสือใหม่ เสื้อแถมหรอ บ่เป็นเสื้อหยังดอก หลายอยู่ เสื้อ
เดี๋ยวมาเร็ว
เสื้อปุ๋ย
ก็มาสิฮอนเฮือน
เดี๋ยวโทษเอิ้นอาเขต